สวัสดีครับ วันนี้ก็มาใส่ บ่วงเหมือนเดิมครับ ซ้ำใหม่เดิมครับ นาที่รกๆครับ แล้วก็ นี่ครับ รอย รอย เปียกดูเลยนะครับ ทางเดินหนู ติดตามต่อนะครับ ทางแรกเสร็จเรียบร้อยครับ ทาง ทางที่มันขึ้นไปจาก คันนานะครับ ขึ้นไปฝั่งนู้นครับ ถ่ายดักไว้ครับ ติดตามต่อนะครับ ใส่ได้ประมาณยี่สิบสองหลังแล้วครับ ใส่อ้อมมาแต่คันนู้นครับ อ้อมรอบคันเลยครับ ไม้นี้เหมือนเดิมครับ ใส่ยังไม่ทันเสร็จนะครับ โดนแล้วครับ หนูท้องขาวเล็กครับ โดนอีกแล้วครับ
ใส่เสร็จยังไม่กลับบ้านนะครับ
ใส่
โดนแล้วครับ โดนไซส์สวยๆอีกแล้ว แล้วหนูใหญ่ที่ไหนจะมาโดน <laughs> นี่นี่ โอ้ นี่ผมใส่เดินจากทางนู้นมาเนี่ยครับ เดินไป ฝั่งนู้นว่าจะใส่หน่อย ได้ยินเสียงกลับลั่น
ปัง
<laughs> นึกว่ามันเป็นอะไร โอ้โห นี่ไหนได้เนี่ย โดนเนี่ย โดนในตัวนี้ก่อน โอ้โห
หลังที่สามครับ โดน
โดนหลังที่สามแล้วครับ ไซส์นี้
ติดตามต่อพรุ่งนี้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็
อันดูพรุ่งนี้อะไร
มายามบ่วงหนูกับ กับเหล็กเหมือนเดิมครับ มาใส่ไว้เมื่อวาน วันนี้ก็เป็นหมายที่เคยมารอบหนึ่งนะครับ ลองมาซ้ำดูว่าตอนที่แล้ว ได้ไปประมาณห้าตัว แต่ดูเหมือนว่าหนูจะเยอะอยู่ก็เลยลองมาซ้ำดูอีกรอบครับเดี๋ยวติดตามครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า มาแล้วครับ แต้มแรก แต้มแรกมาแล้วนี่ น่าจะเป็นเจ้าของรู นี่นึกว่าหนูจะเป็นหนูใหญ่นะครับ ขุดไว้สองรูเนี่ยรูเบ้อเริ่มเลย น่าจะเป็นเจ้าของรูครับตัวนี้ นี่โดนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเก็บแป๊บนึงครับ
เอาครับหลังนี้โดนครับ
โอ้โดนครับแต้มที่สองครับ โดนกลับอีกแล้ว หลังนี้รู้สึกว่าเมื่อวานจะโดนตัวเล็กไปรอบหนึ่ง มีหนูเล็กมาเข้าก่อน โอเค กับเด็กทำงานครับวันนี้
เป็นเล็ก
นี่ครับ โอเค นี่ก็จะเป็นเหยื่อปูครับ แต่ไซส์ก็จะเล็ก แต่ได้ครับ ได้ครับ ถือว่าได้ครับ ได้การครับ ได้การครับสองแต้ม ไปอีกหนึ่งหลัง
เอาหนึ่งก็ดีผมนิดนึง
ไหน
โดนครับ
อ้าว โอ้โห มาแล้วครับ สามแต้ม อันนี้ใส่ใกล้ๆกันเลยครับ
หลังนี้ก็โดนตัวเล็กมาก่อนครับ
ถ้าดูดูจากคลิปจะเห็นว่าเมื่อวานนี่หลังนี้ก็โดนโดนตัวเล็กไปก่อน รอบหนึ่ง
มันฮึกนี่ เห็นหนึ่ง นี่มันดินแล้ว สามแต้มนะครับ
สามแต้มแล้วเช้านี้สามแต้มแล้วครับ โอ
เอาเบิ่ง้เลยโอ้ใส่อะ
อืม
เอา
โดนอีกหนึ่งแต้มครับ
โดนครับ นี่น่าจะเป็น
แต้มที่สี่แล้วครับ อืม มันหมานกับบรรยากาศเช้าๆครับ อากาศ ช่วงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสององศาครับตอนเช้าๆ หนาวมากถือว่าหนาวมากเลยครับ มาแล้วครับไปติดตามกันต่อนี่ นี่เยอะแล้ว
นี่เป็นใครวะ
เหมือนจะไม่ครับมันใกล้กัน
นี่ใครออกนี้เลย เห็นไหมเห็นบินไปเห็นใช่หมดเลย โอ้อันนี้โอ้ บ่โดนดีดแต่บ่โดน
อือหือ ดีดดีดเยอะ แต่ไม่โดน
ดีดครับแต่ไม่โดน
มาอีก
อ๋อโดนครับ
หนึ่งตัวแล้วครับ
แต้ม
มาอีกหนึ่งแต้มแล้ว นี่
ไซส์เล็กครับ
ถัดมาอีกใกล้ๆกันโดน อีกหนึ่งครับไซส์เล็กๆโอ้โห
ได้แต่ไซส์เล็กๆยังไม่ได้ไซส์ใหญ่นะครับ พี่มีวะ
ไปครับติดตามต่อครับ อ้าวโดนอีกแล้วครับ
โดดติดหนูเล็กเล็ก
อันนี้ติดติดกันมาเลยครับโดนถัดมาก็ติด โดนกันมาอีกนี่ <laughs> ไซส์เล็กไซส์น้อยโอ้โห โหนี่ วันนี้เป็นพวงแล้วครับ
คืออะไรวะ โดนครับ
มาดูอันนี้กันอ้าวโดน โอเค โอ้โห
มีแต่หนูท้องขาว
หนูประเภทนี้ล้วนๆเลยครับนี่ โอ้โห วันนี้ดูดูวันนี้ เดี๋ยวนี้เด็ดจริงครับ ไปครับติดตามต่อครับยังพอมีให้ลุ้นอยู่ กลับอีกหนึ่งหลังครับ อ้าว อันนี้อะไรเอาไปกิน ดูดูครับ โอ้โหสภาพ โอ้โหควักไส้ไปกินเลยครับแต้มนี้
พี่ป๊อบ
โอ้ โอ้น่าเสียดาย อะไรวะอะไรเอาไปกินก็ไม่รู้ครับ โอ้กับเด็กทำงานแล้วครับโดนอีกแล้ว นี่ นอนอยู่ข้างในนั่น
ว้ายบวงบวงงานที่เนี่ย
นี่ครับ นี่ เหยื่อก็จะเป็นปูครับอันนี้เหยื่อยังอยู่เลย ไปครับติดตามต่อ <laughs> มีแต่ไซส์นี้
อันนี้บ้านนั่นนะ
อ้าวอันนี้ก็นอน อยู่นี่นะครับนี่อีกหนึ่งผลงานนี่นี่ ตัวนี้ตัวอวบๆเลยครับ
อืม
มาอีกหนึ่งแต้มหมันๆอยู่ครับวันนี้หมันๆ
เพราะมันเล่นมาแต่ทางนั้นแล้วอันนี้มันคือลั่นปะ
นี่โอ้โหบรรยากาศเช้าๆแดด แดดเพิ่งขึ้นมานะครับ โอเคครับผม
ทองขาวครับ
ดูอีกหนึ่งแต้มนี่ไปครับ มานะครับมาลุ้น
โดนครับ
บ่วงกันครับนี่
บ่วง
อ้าว บ่วงนี้โดนครับ <coughs> อ้าวโดนโดนนี่นี่นี่ยังคึกอยู่เลยครับ โอ้โห ทำงานมาแล้วครับแต้มแรกบ่วงของเรา โอ้โห นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเขาดุเขาดุครับเขาดุ โอ้โหจะแว้งกัดเขาจะแว้งกัดนี่นี่ดูดู ดูความโหดร้าย
โอ้ ฮะ
อืม
ทำได้ครับ
อืม
มันมันครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับ สิบแต้มครับ
นี่ตัวหนึ่ง นี่ติดอยู่นี่
สิบแต้มครับ วันนี้ครับ กลับล้วนๆครับ บ่วงหนึ่งหนึ่งแต้มครับ ฝาก ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ